ค่ะทริปนี้เราไปทานบุฟเฟ่กันที่ ใบหยกสกายนะคะ ก็ราคาบุฟเฟ่อยู่ที่เป็นราคาโปรนะคะอยู่ที่
นี่ค่ะเราจะไปที่กันนะคะ
790 บาทเท่านั้นเอง
ผ่านตรงนี้ก่อน
ไฮไลท์ก็คือเราตั้งใจที่จะไปกิน
ชั้นนี้เต็ม 81 ตอนเราจอง
ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะ เขาเคลมว่าเป็นของแท้นะคะ ลูกชิ้นลิซ่า
แก้ว ใครกลัวความสูง
ตอนนี้เรากำลังขึ้นลิฟต์แก้วไปนะคะ ที่ชั้น 76 จริงๆ ชั้น 81 นี้จะสวยกว่า แต่วันที่เราไปเนี่ยมันเต็มนะคะ ช่วงรอ 5 โมงเย็นเราก็แวะชมวิวที่ชั้น 77 นะคะ ในส่วนของโต๊ะอาหารทุกคนก็จะได้ริมกระจกหมดเลยนะคะ
พิซซ่าซีฟู้ด
พิซซ่า สเต็กหมู
สเต็กหมูไม่มี
เฮ้ย เอาสเต็กปลากระพง อันนี้เป็นลายชาบู ชาบู ชาบู อันนี้ไม่ใช่ของเรา เฮ้ยปลากระพงทอดอยากกิน คอหมูย่าง ลูกชิ้นยืนกินค่ะ
ลูกชิ้น บุรีรัมย์นะพี่
ของแท้ ของแท้
อ๋อ
นี่ลูกชิ้นยืนกินนะคะ ของแท้ค่ะ from บุรีรัมย์บุรีรัมย์
ไฮไลท์ก็จะเป็นผัดไทยนะคะ กุ้งตัวใหญ่ก็อร่อยดีนะคะ อันนี้ก็เป็นราดหน้ากุ้งตัวใหญ่เหมือนกัน
ของแท้ค่ะ อร่อยมากค่ะ
คือลูกชิ้นยืนกินใช่ไหม
พิรนันเบิ้ลแล้วนะคะ ลูกชิ้น คิมมี่ happy อยู่กับชาบูค่ะ
ได้กิน
เรียกรีวิวลูกชิ้นหน่อยค่ะ อันนี้จานที่สองแล้วนะคะ
น้ำจิ้มไม่เผ็ดมาก
น้ำจิ้มไม่เผ็ด
เหนียวนุ่มกรุบกรุบเลยพี่เล็กอาจหิวก็ได้ค่ะ ร้อน
ปิดท้ายด้วยภาพที่กินอิ่มมากๆแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ